มาห้อยก่อน
ครับ
อาทักทายพี่น้องครับผม
ครับผม
มื้อนี้มาเจอกันวันเสาร์ที่เท่าไหร่มื้อน่ะ
วันเสาร์ที่ ที่ไหนแล้วล่ะ
วันเสาร์ที่แปดแล้วครับ
ที่แปดเนี่ย
แปดกุมภาพันธ์แล้วครับ
แปด ครับ
หกแปดแล้ว มาเจอกันที่ตลาดบ้านข่าวนะครับเพิ่นที่มีสองมื้อเนาะ
แม่นครับ
วันพุธกับวันเสาร์
วันเสาร์
ห้อยก่อนได้ยังมามื้อไหนครับมา
นี่ หัวมัน
เป็นงัวเลี้ยงเป็นงัวบ้านๆ
ครับผม
เบิ่งแล้วเนาะ
ครับ
สำหรับพี่น้องที่เอาไปเลี้ยงต่อได้ครับนะ
แมน
มาเริ่มจากนางดาวกระจายตัวนี้ก่อน
ครับ
เป็นนี่เป็นสาว
เป็นสาวครับหัวสาว
ประมาณ ที่ฮอดสองขวบแล้วครับ
ประมาณนี้แหละครับ
ก็อยากช่วงนี้งัวหน้าแรงเนาะ
แมน
แต่อีหลานนี่สูงอยู่เท่าไหร่ห้อยก่อนนางดาวกระจายนะ
ว่าไว้ก็ปัญหาครับบอกพอเงินครับ
เก้าพันห้าต่อดีอีกเนาะ
แมนครับ ต่อรองได้ครับ
อันนี้คือราคาเปิด
ครับ
เก้าพันห้าได้ครับอ่ะล่าหัวโล้นตัวที่สอง
ตัวนี้
หัวโล้น
ว่าไว้หมื่นสามพันครับ
อืมอ่ะถ้าพี่น้องพี่สงสัยเอ้ามันก็สูสีกันเพียงแต่ว่าอีหลานี่มันเป็นดาวกระจาย
ครับ ครับ
อีหลานี่เก้าพันห้าอีหลานี่หมื่นสามเอาข้อแตกต่าง
ครับผม แมนครับ
อธิบายฟังในข้อแตกต่าง
ข้อแตกต่างตัวนี้ที่ มันก็เนี่ยฐานมันได้กว่าเนาะครับตีราคาเนี่ยมันได้จะได้แก่กว่า
อ๋อเขานี่อ่านอ่านทั้งเนื้อเตี่ย
ครับแล้วก็เพื่อนเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงก็ได้ครับครับ
อ๋อ
ผ่านไปทางเนี้ยก็ได้ครับ
ครับอืม อ่ะตัวที่สามหนังขาว
ครับมีนางขาว ได้ได้ลูกตัวนึงแล้วครับตัวนี้ครับ
พาลูกตัวหนึ่ง
แมนครับ
ตอนนี้ท้องแล้วบ่ล่ะครับ
ท้องแล้วครับตัวนี้ท้องแล้วครับ
ท้องได้จากเดือนแล้วให้ก่อน
ตัวนี้ท้องแล้ว ท้องประมาณห้าเดือนแล้วครับเนี่ย
ลูกตัวที่สองวะเตี้ย
แมนครับ
เอาความสูงอีหลานนี่ร้อยสี่สิบห้าคนนั้นนะ
แมนครับเพิ่งเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี่ครับ
เออ ตามเกณฑ์เนาะ
ครับ
อยากจอยนิดนึงเท่าไหร่ที่ไหนครับ
แมน ตัวนี้หมื่นสองพันครับ
หนึ่งหมื่นสองพัน
ครับต่อรองได้ครับ
อ่ะมาเบิ่งหลาน้อยสองตัวนี่ ผู้หรือแม่ครับสองตัวเนี่ย
แม่ทั้งคู่ครับ
สาวน้อยทั้งคู่เอานางนี่ก้อนนี่เอาเบิ่งนี่นะ
ครับ
นางนี่เท่าไหร่ครับนางเท้าน่ะ
อ่ายกคู่ไปเล็กก็ได้ครับ
อ่ะอายกคู่เอาสองตัวพอได้มีหมู
ครับ คู่นี้อยากได้หมื่นสามพันห้าร้อยครับ
หมื่นสามพันห้าร้อยทหารสองเป็นตัวเท่าไหร่ครับ
แมน ตัวละหกพันเจ็ดร้อยตัว
โอ้ เราได้มาเมื่อนี้ห้าศิลปินเดี่ยว
แมนครับ
ห้าตัวพอพี่น้องได้ไปเลี้ยงมักตัวใดก็โทรหาเรา
ครับผม
มาเอาเบอร์ครับให้ก่อน
ศูนย์เก้าเก้าแปดเจ็ดสามหนึ่งสองเก้าห้าครับ
ให้ก่อนจากบ้านข่าว
ครับผม
อยากได้ตัวใดไปเคยเลี้ยงก็โทรหาเราได้ครับ บ่ได้มีตำหนิเนาะให้ก่อนเนาะ
บอกครับ อยากเลี้ยงก็โทรหาผมนะครับอยากขายก็โทรหาผมก็ได้ครับ
โอ้วางสั้นเนาะ
แมนครับ
อ่าพี่น้องยังค่อยโทรหาเรา คันบ่ไกลแล้วก็ไปส่งให้ได้เลยครับเด้อนี่
แมนครับท่านอยากขายก็โทรหาผมได้ครับ
มื้อนี้ห้อยแมวได้ สาว สาวซ้ำน้อยกับบักหลาน้อยมาตัวนึงกันเลยครับมันบ่
ครับครับพอผสมแล้วครับพี่ใกล้ผสมแล้ว
อีหลาเนี่ยว่าติ
แมนครับ
เอาอีหลานี่คือยังสูงความยาวก็คือยังข้อสูงเข้าท่าแล้วก็ความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นพุ่นเนาะเนี่ยล่ะตัวไหนครับนะ
ครับได้อยู่ครับที่สิบ
หากเสียดายบ่ได้เฮ็ดเขาเนาะเป็นบ้านๆหรือว่างัวพอมี
บวกลบ ครับ ว่าผมซื้อมาครับเนี่ยก็น่าจะเป็นลูกกระทบมาจังไดบุครับเนี่ย
อ๋อ เออ
แข้งขาดีกินยาดีครับรับประกันเรื่องการกินยา กินยาดี
อืม เนื้อหนังก็ทรงเขาท่าอยู่
คุณเชื่องดีพร้อมล่ามได้พร้อมล่ามได้ผูกได้
ก็ เพื่อพี่น้องได้ไปอีกบ่กี่เดือนก็มีโอกาสเขาที่ขึ้นแล้วล่ะเนาะ
แม่ แม่บ่เกินเมษานี่แหละครับทับได้เลยเนี่ย
เท่าไหร่แล้วนะห้อยแมวเปิดไว้
เปิดไว้หมื่นเจ็ดพันครับ
หมื่นเจ็ดพัน
กับตัวร้อยตัวได้อีกอยู่ครับ
เอามาแอมนี่ไปส่งได้ยังเนาะบ่ไกลนะ
ได้ได้สามสิบโลนี่ได้อยู่ครับ
หนึ่งหมื่นกับอีกเจ็ดพันนะครับเดี๋ยวได้เก็บรายละเอียดที่บักลาได้ครับบักลาน้อยนะ
ครับผม หลาน้อยเจ็ดพันครับเจ็ดพันซื้อ
เจ็ดพันซื้อ
ครับต่อรองได้อีกอยู่
เพื่อพี่น้องอยากยกทั้งสองตัวก็ได้เลยครับนี่บักลาน้อย
เครื่องดำหางยาว
เป็นงัวเลี้ยง มาที่ขอเบอร์ก่อนมาห้อยแมวครับมา
ครับเบอร์เบอร์ผมศูนย์เก้าแปดสามสี่หกศูนย์สองแปดเจ็ดครับ
อ่าพี่น้องอย่าได้ค่อยโทรต่อเราเด้อครับเด้อนี่
ครับเบอร์หาเลยเลยครับ ครับผม
บ่ได้มีตำหนิดอกหรอกครับ
ครับผมมีตำหนิครับ
ถ้าซื้อไปแล้วมีตำหนิรับประกันเนาะ
ประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ครับเพราะว่าผมเลี้ยงเองเพราะว่าเจ้าของเขาไม่เลี้ยงเป็นแม่หลัก
ครับ เออ นิสัยคือดีๆเท่านั้นนะคือได้ฮู้แท้
ว่าผมจะตัว ไปดูเนาะ รูปจนขนล้นไปแล้ว
โอ้
เช็ดจนขนล้นไปแล้ว
เออ
เช็ดจนขนล้นไปแล้วก็พูดแล้ว
ให้เขาได้ลึงอ่ะบัดเนี้ย
แม่นครับครับผม
อ่ะพี่น้องค่อยโทรต่อเราเด้อครับเด้อนี่เราได้มาสาวน้อยกับไอ้หนุ่ม
เก็บไปจนบ่มีจักอันบ่มีแล้วเก็บ
ห้อยเหล่จากสัมพันตาได้มามื้อนี้ ไอ้หนุ่มตัวนึงเนาะ
ครับ
แล้วก็แม่ลูก
ครับ
แล้วก็อีหลาแต่นั่นคือยังส่งเขาท่าแต่ว่าเลยว่าพี่น้องไทบ้านมาไปแล้ว ไอ้หนุ่มตัวท้ายนี่ว่าเท่าใดในห้อยเหล่
เปิดไว้สิบเจ็ดครับ
อายุถึงแล้วเนาะเอาไปคูณเอาไปหยังเนาะนะครับที่นี่อันนี้ได้น่ะ
ครับ
ว่าแม่ลูกว่าเตี้ย
แม่ลูกครับว่าไว้สองพันห้าครับหมื่นสองพันห้า
แล้วคือห่าวแท้แต่ได้ลูกแล้วนี่เตี้ย
ครับเสี่ยงหน่อยเขียวเอียงใต้
อันนี้ร้อยที่ไหนครับ
เลือดร้อยแล้วครับของแท้ครับ
เนี่ย
ร้อยไทกี้เด้ครับผมมันร้อยประมาณ
โอ้ <laughs> ร้อยกี่นะครับเนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งเพื่อพี่น้องยังได้ไทยอันไปอนุรักษ์ไว้
ลูกเท่าแม่แม่เท่าลูกแล้วครับ
ที่นี่ลูกนี่ติดมีมันบวกน้อยนึงบ่ไหนเบิ่งแล้วนะ
ครับครับครับลูกพ่อเขาดิ
แต่ว่าแม่นี่เป็นร้อยไว้ที่ครับนะ
เลือดร้อยแล้วครับกินยาเนี่ยโอ้ยบ่เงยหัวเสีย
เออ
หล่นธรรมชาติพร้อมเด้ครับนี่
เออเอาอีถามบักหลานนี่แสดงก็เปิดไว้
เปิดไว้สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดแล้วที่นี่แม่ลูกคู่นี้ได้ครับ
เปิดไว้หมื่นสองพันครับ
ลูกผู้ลูกแม่
ลูกผูครับ
อ๋อลูกผู้เป็นบักหลาแต่ว่าแม่เป็นไทยได้ครับร้อยเพื่อพี่น้องอยากอนุรักษ์ไว้ อีหลานนี่ได้ไหนคือยังสูงเนื้อหนังคือสูงกว่าท่าแท้
อ๋ออีอีหลานั่นพอดีไทบ้านเพิ่นเห็นเพิ่นเอาไปไว้แล้วครับเพิ่น
เอ่ออีหลานนี่เดี๋ยวให้พี่น้องวิเคราะห์เบิ่งน้ำเนื้อหนังคือสูงกว่าท่า
ขายไปแล้ว ครับเพิ่นเอาไปเลี้ยงไปเก็บ
แต่ว่าหน้าตาเขาประมาณนี้มันได้เป็นผสมระหว่างหยังกับอีหยังครับ
เล่มันเฮานี่แหละครับ
เล่มันแต่ว่าหน้าตาที่ออกทั้ง
ครับ
ทั้งมันหลายกว่าเนาะแต่ว่าเนื้อหนังนี่ได้เล่
ครับ ครับเล่มัน
เปิดว่าเถอะตอนเปิดครับ
เปิดไว้หมื่นเจ็ดพันห้าครับ
ตอนได้เด้
ได้หกพันครับ
อ๋อ เอาเพื่อพี่น้องจะได้ไทยไปเลี้ยงมาที่คอเบอร์ครับให้แหล่มา
ศูนย์เก้าสามสี่สองแปดสองศูนย์สามศูนย์ครับผม
ให้แหล่สามพันตาเด้อครับ
ครับ
มันหมานเด้อให้แหล่เด้อ
ครับผม
ตัวนี้เราไปแล้วนะครับ พาพี่น้องเบิ่งว่าเลี้ยงนั่นน่ะให้เล็กเนาะ
ครับ
ห้อยเล็กจากเนินสง่าเด้อครับได้มาหนึ่งสาว
ครับผม
อ่าสมเข้าทางแล้วอยู่ครับนี่ก็ได้เนื้อหนังก็ได้ ประมาณจากเดือนละห้อยเล็ก
หัวประมาณนั่นสิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือนร้อยเท่าไหร่ความร้อยสามสิบพอได้บ่
น่าจะสูงร้อยสี่สิบขึ้นครับ
ได้อยู่ที่ห้อยเล็กถึงโยนบ่
ได้ครับได้
อ๋อ
ได้ครับ
เนื้อหนังก็สมเข้าทางอยู่ห้อยเล็กเท่าไหร่เปิดไว้ลาตัวน่ะ
เปิดไว้หมื่นห้าพันพร้อมส่งครับ
เออ
ระยะทางร้อยเมตรครับ
พร้อมส่ง ฮะ
ระยะทางร้อยเมตร
ร้อยกิโล
ร้อยกิโลครับ เอาผิด
หนึ่งหมื่นกับอีกห้าพันเอาเบอร์มาในห้อยเล็กไหม
ครับผม ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
สี่ห้าหนึ่ง หกแปดแปดเจ็ด
ห้อยเล็กจากเนินสง่า
ครับผม
ห้อยเล็กมันหมานนะครับเด้อ
ครับ
บ่ได้มีตำหนิเนาะ
ครับผม
รับประกันทุกอย่างเนาะ
ครับ ครับ
เครื่องดำนะครับเนี่ย
ครับไว้เปิดไว้แปดพันนะครับ พร้อมส่ง
เอ้า บักละควายเป็นควายอย่างเนี่ยควายแคะบ่เนี่ย
ไว้อันกำพร้าครับ
เตี้ย
ครับ ไว้กำพร้า
แต่ว่าเขาที่ก็ที่บ่สูงหลายดอกเนาะ
ครับ
เบิ่งแข้งขาเขาแล้วอ่ะ
ครับ
โอ้เอออยู่กันกันดีแล้วเนาะเป็นหมู่กัน
ครับผม ครับ
ที่ไปโทรหาเราตามเบอร์ที่เราให้เด้อครับนะ
ครับผม
ควายน้อยตัวนี้ก็ที่มันจะเดือนจากปีเนาะ
ควายตัวนี้อยู่ประมาณนั่นปีกว่าครับ
เนี่ย
ครับผม
เราบ่ค่อยได้อาบน้ำบัดนี้แล้วนะ
ครับเป็นควายกำพร้า
เอออันนั้นก็ขูดอย่างไรครับนั่นน่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ห้อยเล็กก็ขูดอย่างนั้นน่ะ
ครับ
ขูดเหล็กเด้
ครับ
หนังเขานะ
ถึกเล็กครับ อ๋อ ขึ้นรถยากต้องใช้ขูดมาเศร้าครับ
ห้อยเขียนได้แม่ลูก
ไม่ลูกครับลูกลูกตัวแรกเขา
ก็ถือว่าเป็นงัวเลี้ยงเลยเนาะครับแม่เขาอยากจ้อยเนี่ยแต่ก็ตามหน้าแล้งแหละครับงัวหน้าแล้งลูกนี่เป็นอีหลาน้อยเด้อน่ะสีขาว
ตัวแม่
ห้อยเขียนเขาผ่านจากตัวแล้วล่ะครับแม่เขานะ
ตัวเดียวนี่แหล้ว
เตี้ย
ลูกตัวแรกเขา
ร้อยห้าสิบขึ้นหมดแล้วอีหลาน่ะงัวใหญ่เลยครับนะห้อยเขียนเท่าไหร่ครับ
เอาเปิดไว้สิบเก้าพันเท่านี้
หนึ่งหมื่นกับเก้าพัน อ๋อได้สองตัวได้ครับได้เนี่ยเป็นงัวเลี้ยง เบอร์มาเลยครับห้อยเขียนเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงครับมา
ศูนย์แปดแปดสี่แปดสาม
ศูนย์แปดแปด สี่แปดสาม
หกศูนย์แปดแปด
หกศูนย์แปดแปด
มาตัวแรกเลยลูกแรกเลยนี่
จะคอยโทรมาต่อเราเลยครับได้เลยครับ ว่าได้มีตำหนิน้องเขียนเนาะ
ฮะ
ว่าได้มีตำหนิครับ
บอมันนี้จะมีครับ
เอออีหลานน้อยก็ได้คือที่หูเท่าไหร่เหรอ
โอ้เล่นได้
ทั้งเมียทั้งลูก เอาพี่น้องมาเบิ่งงัวเลี้ยงนะครับห้อยเรามาจากหนองบัวแดงอันนี้เป็นแม่ลูกด้วยครับเนี่ย เขาที่พานลูกมาประมาณจากโตแล้วครับ สองต่อไปตัวที่สามเนาะ ตอนนี้ท้องเขาได้ครับแม่ อ๋อท้องว่าง นี่ลูกสาวเขา เดี๋ยวจะได้เก็บรายละเอียดลูกสาวนี่ประมาณ เท่าใดห้อยปี
อ๋อปีกว่าๆนะครับ
อ๋อ นั่นแสดงว่าแม่เขาต้องเคยขึ้นแต่เขายังไม่ได้ผสมมันบ่
แม่นครับไทบ้านมันบ่สนใจใส่ใจแล้ว
อ๋อ สองตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับห้อย
ว่ายี่สิบห้าห้าร้อยนะครับ
ต่อเลยเลยครับเด้อสองตัวนี้เปิดยี่สิบห้าแล้วก็ตกตัวละสิบกว่านิดๆผมที่ขอเบอร์เลยเพื่อพี่น้องโทรหามาห้อย
ศูนย์หกสอง
ครับ
สามสองเก้าห้าสี่เจ็ดเก้าครับ
ห้อยหล่นเนาะ
ครับห้อยหลนครับ
จากหนองบัวแดงว่าได้มีตรงนี้เนาะห้อยเนาะ
ครับ
พี่น้องไปโทรหาเราได้ครับเด้อเนี่ย ก็จะเลยไปเลี้ยง เราเปิดไว้สองห้าห้าร้อยครับห้อย สองตัวเนี่ย
สองหมื่นห้า
ครับตัวตัวละสิบสองครับ
นี่เนื้อมันก็อยู่สิบสองอยู่เนาะ ก็ว่าจะให้เราจากสิบห้าร้อยสิบ ต่ำสองพันเราก็
ตอนนี้บรรดาพี่น้องก็กำลังต่อเราอยู่นะครับพี่น้องก็โทรมาถามเบิ่งนะครับว่าเราขายหรือยังนะ
คือจะ
เพื่อจะได้ไป เลี้ยง มาเจอเสี่ยมาดเสี่ยมาดครับอ่ะทักทายพี่น้องไม่ได้คุยกันหลายนัดแล้ว เดี๋ยวถามก่อนเสี่ยมาด เป็นยังไงในกระแสงัวตอนนี้ครับราคา
กะแต่กะพอไปได้มาได้ครับ
ถูกๆไทยๆ
ครับตูตูไทยลงเนี่ยว่ามันก็ตีเป็นราคาเนี่ยเบิดละช่วง
อืมมาชั่วโมงเนี่ยเนาะ
ครับในชั่วโมงนี้ก็ตีเนี่ยอย่างเดียว
ครับก็ อดทนกันไปว่าเตี้ย
ครับ
เราเสียมาดได้อย่างหมาเมื่อนะครับ
เนี่ยครับ
เอ้าเสียมาดคือเขาท่าได้งูเลี้ยงนั่นน่ะ
มาเลี้ยงมาเลี้ยง
นางแดงนางเหลืองนะครับ เป็น สาวท่านขึ้นหรือยังเสียมาด
อ่ามันทับเราได้เลยครับ
ได้อีกเดือนแล้วครับ
ทับได้เดือนนึงแล้วเนี่ย
ผสมผู้ใดไว้
ผสมพ่อบ้านครับพ่อพ่อครับพ่อ
ขอพ่อบ้าน ร้อยที่มันบักสี่สิบบนบนเนี่ยสี่สิบขึ้น
ละครับสี่สิบครับ
ได้อยู่เลยนะครับ ถ้าได้เสียมาด
เปิดไว้ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
เออลมทรงนะครับได้เนี่ยจังค่อยต่อเราได้เก็บรายละเอียดอ่ะมาเบิ่งหนังมวนหนังเถา
ครับผม
อันนี้มาเดียวหรือมาคู่ครับ
มาคู่ครับ
ลูกสาวผู้หรือแม่เอาลูกสาย
ลูกชายลูกชาย นี่หัวไม่เท่าดอก
จากโตแล้วเสียมาด
หัวไม่เท่ากับลูกสองตัวแล้วครับ
หัวแม่เฒ่าเราด้วยครับนะอีหลานนี่ก็ร้อยห้าสิบพุ่นละเนาะ เท่าไหร่แล้วว่าสองตัวเนี่ยเปิดไว้
เปิดไว้สามหมื่นแล้วครับ
สามหมื่นโอ้ได้งัวเลี้ยงมา
ก็ที่สมตัวใดดอก
ต่อเราเลยครับเด้อ
ก็เอาต่อ
ขอเบอร์นะครับมา
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
ห้าศูนย์ห้าสองหกเก้าหกครับ
อันนี้เบอร์เก่าหรือเบอร์ใหม่
เบอร์เบอร์เบอร์เก้าเหรอครับเปลี่ยนเบอร์ไม่ได้ดอก
อืมมาหันขายงัวได้กำไรหลายซื้อมือถือใหม่ที่จากหมื่นก็
โอ้เมียเมียเมียซื้อให้ดอกครับเมียซื้อให้
ได้กำไรหลายซื้อมือถือใหม่ได้เสียมาดครับนะ
ขายแมนซะบ่ว่ามื้อนี้
เจ้าของบ่บ่กล้าซื้อดอกเมียซื้อให้
พี่น้องยังค่อยโทรหาเราได้ครับเด้อนะ
ขายแล้ว
เราเลี้ยงงัวเลี้ยงหมา เสียมากันนะพี่น้องเพื่ออยากขายงัวให้นี่รับซื้อพร้อมบ่ตอนนี้
รับครับรับ
อ๋อรับอยู่กันแต่
ครับรับเบิดครับ
อ๋อ
ครับ
อ่ะเพื่อพี่น้อง
จอยอ้วนก็ซื้อเบิดครับ
ครับเพื่อพี่น้องมีของนะครับคันหาอยากขายก็โทรหาเสียมาดได้
ครับผมครับ
อยากซื้อไปเลี้ยงก็โทรหาเสียมาดได้
ครับผม
เบอร์อีกรอบนะครับ
ศูนย์เก้าเก้าห้าศูนย์ห้าสองหกเก้าหกครับ
มันมาได้เสียมาดเด้อ
ครับผมครับ
ลูกมันผมซื้อมาหกพันผมขายได้แปดพันลูก
ให้พี่น้องมาเบิ่ง ราคางัวนำกันนะครับอีหลานี่
ยังขึ้นเมื่อวานเลย
ถือว่างัวเลี้ยงนะครับเนี่ยเนื้อหนังก็พอใช้ได้อยู่
แยกมา ผมไปจับตั้งหมื่น
ผ่านลูกมาประมาณหนึ่งตัวน้อยเนาะ
ครับครับลูกตัวตัวผู้ลูกตัวหนึ่ง
ความสูงก็ที่ประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบห้าที่ขาดว่าครับ
เอ่อตอนห้องห้องเท่าไหร่นะครับ ห้องเท่าไหร่นะ
ผมห้องสองหมื่น
ตอนได้กันเด้
สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
เออนี่ราคางัวสิบเจ็ดห้าร้อยเลยครับนะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ให้อยู่ดอกกันนี้ ลูกอยู่ทุกผู้
อันนี้พี่น้องเพื่อนมาไปแล้วครับนะ
ผมมาขายแล้ว
สิบเจ็ดห้าร้อย
ผมซื้อหกพันผมขายไปแปดพันลูกมัน
ให้พี่น้องได้เบิ่งราคาน้ำครับตอนนี้ราคางัวก็ น้องห้อยก็ถือว่ายังบ่ทันกระเตื้องไปเลยนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าราคา ถ้างัวดีเนี่ยราคาพอฟังก็ได้ขายง่ายอยู่นะครับ